อริยสัจ4ความจริง 4 ประการสู่การพ้นทุกข์ หลักธรรมที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนา นั่นก็คือ อริยสัจ4หรือความจริงอันประเสริฐ 4 ประการ ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ และสอนให้เราทุกคนนำไปใช้ในชีวิตจริง อริยสัจ4ไม่ใช่เรื่องยากหรือไกลตัว แต่เป็นหลักการง่าย ๆ ที่อธิบายว่าความทุกข์คืออะไร และเราจะเอาชนะมันได้อย่างไร 1. ทุกข์ ความจริงเกี่ยวกับความทุกข์ ทุกข์คือสภาวะที่เราไม่สบายใจ ไม่สบายกาย ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเศร้า เหงา โกรธ หรือแม้แต่ความหงุดหงิดเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวัน ความทุกข์มีอยู่จริงในชีวิตของเรา ตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ ตาย การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก หรือแม้แต่การต้องอยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบ 2. สมุทัย ความจริงเกี่ยวกับเหตุแห่งทุกข์ สมุทัยคือสาเหตุของความทุกข์นั่นเอง สาเหตุหลักคือ ตัณหา หรือความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ซึ่งแบ่งได้เป็น 3 อย่างคือ กามตัณหา อยากได้ในสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขทางกาย เช่น อยากได้ของสวยๆ งามๆภวตัณหา อยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อยากประสบความสำเร็จ วิภวตัณหา ไม่อยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่อยากล้มเหลว ไม่อยากเจอเรื่องแย่ๆ ความอยากเหล่านี้เองที่ทำให้เราวิ่งวนอยู่กับความทุกข์ไม่รู้จบ 3. นิโรธ คือความจริงเกี่ยวกับความดับทุกข์ นิโรธ คือสภาวะที่ความทุกข์นั้นดับไปอย่างสิ้นเชิง หรือก็คือนิพพาน การดับทุกข์ไม่ได้หมายถึงการตาย แต่เป็นการดับกิเลสและตัณหาทั้งหมดในใจของเรา เมื่อไม่มีความอยาก ความทุกข์ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในที่สุด 4. มรรค คือความจริงเกี่ยวกับหนทางดับทุกข์ มรรคคือหนทางที่จะนำไปสู่การดับทุกข์ หนทางนี้เรียกว่ามรรค8ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติ 8 ประการที่เราทุกคนสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ เข้าใจถูกว่าอะไรดี อะไรไม่ดี สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ คิดดี สัมมาวาจา การพูดจาชอบ พูดความจริง พูดดี สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ ทำดี สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ ทำงานสุจริต สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ พยายามทำความดี สัมมาสติ ความระลึกชอบ มีสติรู้ตัว สัมมาสมาธิ ความตั้งมั่นชอบ ฝึกสมาธิ การฝึกฝนตามมรรคแปดเหมือนกับการสร้างภูมิคุ้มกันให้จิตใจของเรา เมื่อเรามีสติ สัมมาสติ เราก็จะรู้ทันความอยาก คือตัณหา และเมื่อเราไม่ทำตามความอยากนั้น ความทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้นในที่สุด สรุปสั้นๆ ก็คือ อริยสัจสี่คือสูตรสำเร็จของการพ้นทุกข์ที่สอนให้เรารู้ทุกข์ รู้สาเหตุของทุกข์ รู้ว่าสามารถดับทุกข์ได้ และรู้หนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ เมื่อเราเข้าใจและลงมือปฏิบัติ เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข และมีความสุขได้มากขึ้นในทุกๆวันครับ